สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะมาตรการภาษีตอบโต้ของสหรัฐอเมริกาได้สร้างความปั่นป่วนแล้วก็วุ่นวายกันไปทั่วโลกนะคะว่ากันอย่างนั้นได้เลยนะคะซึ่งไทยเราก็โดนเหมือนกัน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาของการสั่งระงับเอาไว้ชั่วคราวก่อน เก้าสิบ วันก็จะไปครบกำหนดเวลาก็ประมาณสักประมาณต้นเดือนกรกฎาคมช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่หลายประเทศยังพอหายใจหายคอได้อยู่นะคะแต่สำหรับผู้ประกอบการแล้วก็แต่ละประเทศเองคงคลายใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วหลังจากการเจรจาเนี่ย ภาษีตอบโต้นี้จากอย่างไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันจะไปจบอยู่ที่ตรงไหนจะเท่าเดิมหรือจะลดลงมากน้อยแค่ไหนหรือเมื่อเทียบกับคู่แข่งของเราแล้วเนี่ยเราจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเขาแล้วก็ยังไม่นับรวมปัญหากับเรื่องของการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศที่เข้ามาตีตลาดในบ้านเราอีกเนี่ยนะคะโอ้หลายปัญหาจริงๆค่ะแล้วก็รวมถึงคาดว่าอุตสาหกรรมไทยที่จะได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีตอบโต้ของสหรัฐเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามสิบเก้า อุตสาหกรรมหนึ่งในนั้นก็คืออุตสาหกรรมสิ่งทออุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มค่ะซึ่งแนวทางในการที่จะหาทางรอดจากวิกฤตของภาษีตอบโต้ของสหรัฐนั้นจะเป็นไปในแนวทางไหนอย่างไรวันนี้มาพูดคุยกันนะคะกับคุณยศธนกิจกุศลค่ะนายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากให้คุณยศธนได้ฉายภาพให้เราได้เห็นนะคะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมเอ่อเครื่องนุ่งห่มไทยเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
อยากจะให้เล่าฉายภาพให้เห็นภาพรวมก่อนกันละกันนะคะทั้งในภาพของการส่งออกแล้วก็การนำเข้าเครื่องนุ่งห่มไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ ได้ครับได้ครับ สถานการณ์ในการส่งออกเครื่องห่มปัจจุบันเนี่ย เดือนเมษายนนะครับ เราสามารถส่งออกได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
ก็เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันกับปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่รวมยอดสะสมการส่งออกตั้งแต่มกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราสามารถส่งออกได้เจ็ดร้อยกว่าล้านเหรียญ
ค่ะ
ซึ่งเพิ่มขึ้น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เรามองสำหรับการนำเข้าเนี่ย เฉพาะเดือนเมษาเนี่ยเรานำเข้าประมาณ ห้าร้อยกว่าล้านเหรียญ
โอ้โห
เอาไม่ใช่ครับ ร้อยกว่าล้านเหรียญ
อืม
เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รวมมกราถึงเมษาเนี่ยห้าร้อยกว่าล้านเหรียญ
ค่ะ โอ้โห
ซึ่งเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ค่ะ
ซึ่งดูตัวเลขแล้วเนี่ย การนำเข้า เป็นเจ็ดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออก
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วดูอัตราส่วนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งเราถือว่าการนำเข้าเนี่ยมันอัตราเร่งค่อนข้างจะสูง
แนวโน้มมันเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แนวโน้มเพิ่มขึ้น
อืม
นั่นคือสิ่งที่ ผู้ประกอบการทางด้านเครื่องห่ม
ค่ะ
เป็นกังวล
ค่ะ
ครับ
อันนั้นเฉพาะตัวเลขการส่งออกและนำเข้า
ใช่
ยังไม่นับรวมมาตรการภาษี
ยังไม่นับรวม
ที่เราอาจจะต้องโดนจากอเมริกาอีกปัจจุบันเอ่อเอาเฉพาะเอาเรื่องการส่งออกก่อน เราคุยเรื่องการส่งออกก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ปัจจุบันเราส่งออกไป ประเทศต่างๆเนี่ย อันดับหนึ่งนี่คือประเทศอะไรคะ
ประเทศสหรัฐอเมริกาครับเป็นอันดับหนึ่งก็ประมาณ
ค่ะ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันดับสองคือญี่ปุ่นจริงๆอี
ค่ะ
ยู เนี่ยเป็นอันดับสอง
ค่ะ
แต่ อี ยู เนี่ยเป็นหลากหลายประเทศแต่ถ้านับรายประเทศเนี่ยญี่ปุ่นอันดับสองก็ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื
ครับ
ม ค่ะ อเมริกาอันดับหนึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่ามันก็ต้องอยู่ที่การพูดคุยเรื่องมาตรการภาษีที่รัฐบาลจะไปคุยกับทางอเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับขึ้นกับการเจรจาของภาครัฐเลยครับ
ค่ะ เราเราประเมินเอาไว้ยังไงบ้างว่ามาตรการตรงนี้จะส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการของเรามากน้อยแค่ไหนยังไง
จริงๆปัจจุบันนี้ขึ้นมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่มีผลกระทบอยู่แล้วเพราะว่าผู้ซื้อบางรายก็มีการเจรจาที่จะขอส่วนลด กับผู้ผลิต
ค่ะ
นะครับซึ่งอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามองดู หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เยอะ แต่ถ้ามองดูอัตรากำไร net profit ของผู้ประกอบการนี่ ถ้าเป็น โอ อี เอ็ม เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งซึ่งมันน้อยมากสำหรับหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันเยอะสำหรับผู้ประกอบการที่จะให้ส่วนลดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็สำหรับผู้ประกอบการรายใหญ่แล้วก็ผู้ซื้อรายใหญ่ๆเนี่ยก็มีการเจรจาก็อยู่ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ ช่วย นะครับแต่ถ้าเพิ่มมาอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าผู้ประกอบการเราไม่สามารถที่จะ support ตรงนั้นได้ไม่เรียกว่าไม่สามารถจะลดได้เพราะมันสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
ทาง ผู้ซื้อเองต้องคงต้องหาทางที่จะ สุดท้ายต้องปรับราคาเพิ่ม
อืม
ครับ
ค่ะ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงก็น่าจะ น่าจะ น่าจะน้อยลงไปมากกว่านี้
เราก็คาดหวังว่า
<laughs> คาดหวังว่าอย่างนั้น
เราคาดหวังว่าคงจะน้อยก็อยากให้น้อยที่สุด
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งถ้า ทางภาครัฐสามารถเจรจาให้ คือเราสามารถซื้อของหรือมีการแลกเปลี่ยนทำให้เขาขาดดุลน้อยลงเนี่ย ได้มากที่สุดผมว่าก็จะเป็นประโยชน์กับ ในการที่เขาจะปรับเรื่องของภาษี
ค่ะ
ครับ
ปัจจัยที่ที่เราจะต้องประเมินนอกจากเรื่องภาษีแล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายตัวเลขจะไปอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยนะคะมันมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะที่น่าจะพอทำให้ผู้ประกอบการด้านเครื่องนุ่งห่มเนี่ยออพอจะสู้ไหว
ใช่ครับ
ในตลาดตลาดต่างประเทศเนี่ยค่ะ
เอ่อเรามามองดูนะครับคือต้นทุนหลักของผู้ประกอบการเครื่องห่มเนี่ยหลักๆก็คือ วัตถุดิบ ก็คือผ้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่าแรง
ค่ะ
อันนี้เป็นต้นทุนหลักเลย
ค่ะ
นะครับ วัตถุดิบเนี่ย เราบอกว่าในประเทศเราเนี่ยเรามี supply chain ที่ครบ มีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอันนี้เป็นเรื่องจริงแต่ความหลากหลายเรามี ไม่ได้มากเพราะว่าตลาด อย่างน้อยตลาดในประเทศเราไม่ได้ใหญ่
ค่ะ
ผู้ผลิตก็ไม่สามารถที่จะผลิตผ้าให้มีความหลากหลายได้ สำหรับผู้ ผู้ผลิต โอ อี เอ็ม ก็จะต้องมีการนำเข้า ซึ่งปัจจุบันก็
อืม
ผมเข้าใจว่าตัวเลขนำเข้านี่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้มากกว่าที่ในประเทศอีกเหรอคะ
ครับในประเทศประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งตรงนี้ ตัววัตถุดิบก็จะมีผล
ค่ะ
แต่เท่าที่ผมได้ข่าวมาเนี่ย ทางผู้ซื้อเนี่ยก็จะมีการเจรจาผู้ผลิตวัตถุดิบด้วย
อืม
ให้ลดด้วย
ค่ะ เพื่อที่ทำให้ต้นทุนมันลดลงไปค่ะ
ซึ่งเขา ใช่ ใช่เพื่อเขาจะเสียน้อยลง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็อยู่น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกันณปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายต้องดูว่าเราโดนปรับขึ้นภาษีเท่าไหร่
อืม
ครับ ซึ่งถ้า ค่าแรงไม่ขึ้น วัตถุดิบไม่แพงขึ้น เราก็ยังพออยู่รอดได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือคือสิ่งที่เป็นหัวใจของอุตสาหกรรมเรา
ค่ะ
นะครับทั้งวัตถุดิบและค่าแรง
ค่ะ ค่ะ นิงถามในมุมของคู่แข่งของเราหน่อยก็แล้วกันนะคะในแง่ของการส่งออกเนี่ยคู่แข่งของประเทศไทยคือคือประเทศอะไรคะ
ครับ จริงๆคู่แข่งของเราก็คือเพื่อนบ้านในอาเซียนนี่แหละครับ
ค่ะ
นะครับอย่างเวียดนาม ปัจจุบันเนี่ยเขาส่งออกอย่างปีก่อนเนี่ยเขาส่งออกถึง สี่หมื่น กว่าล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้ค่ะค่ะ
นะครับ ซึ่งเขาได้ได้ดุลการค้าสหรัฐมากกว่าเราเยอะ
อืม เขาก็เลยโดนภาษีเยอะกว่าเรา
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็เขมรอินโด
ค่ะ ค่ะ
นะครับพวกนี้ก็เป็นคู่แข่งบังคลาเทศอะไรพวกนี้ก็เป็นคู่แข่งนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งกรณีของคู่แข่งเอาเฉพาะในอาเซียนกันละกันเนี่ยนะคะอย่างเมื่อกี้คุณยศธนบอกว่าปัจจัยหลักของเราเนี่ยมีเรื่องค่าแรงกับวัตถุดิบ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในอาเซียนเนี่ยทางเรื่องค่าแรงกับวัตถุดิบถ้าไม่นับรวมตัวภาษีที่เราก็ไม่รู้จะไปจบตรงไหนเนี่ย เราสู้เขาได้ไหมคะ
จริงๆ ตอนนี้เราก็เสียเปรียบกับถ้าเทียบกับเวียดนามกับเขมรนะฮะ
ค่ะ
เราก็ยังเสียเปรียบเพราะว่าค่าแรงเขาถูกกว่า
อืมค่ะ
นะครับ แต่ฝีมือแรงงานเราค่อนข้างจะดีกว่า
ค่ะ
นะครับและความน่าเชื่อถือจากผู้ซื้อนะก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ งั้นนี่ถามอย่างนี้ว่าแล้วในตลาดต่างประเทศเนี่ยเขายอมควักเงินมากกว่าเพื่อซื้อคุณภาพของเรา มากหรือหรือเปล่าคะ
คือถามว่ายอมควักไหมผมว่าเขายอมควักระดับหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
นะครับแต่ถ้าห่างกันเยอะเขาก็เขาคงไม่ควัก
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์ที่สั่งผลิตเนี่ยเขาต้องการซอส ในแหล่งที่ถูกที่สุด
ค่ะ
และดีที่สุดสำหรับเขา
อืม อืม
นะฮะ
ค่ะ
ถามว่าถ้าต่างกันนิดหน่อยผมว่าเขาเขาก็ยอมจ่ายแต่ถ้าต่างเยอะเขาคง
เขาต้องไปเลือกที่มันถูกกว่า
ใช่ใช่
วันนี้ก็เป็นปัจจัยที่แบบว่าเราก็อ่วมเหมือนกันนะคะ คือมันมันเหมือนกับเราเจอปัญหาหลายด้าน
ถูกต้อง ครับ
ไม่ได้เฉพาะแต่เรื่องภาษี
ครับ
ของอเมริกาอย่างเดียว ทีนี้ในมุมของผู้ประกอบการเองในฐานะที่คุณยศทนเป็นเป็นนายกสมาคมเนี่ยเราคุยเพื่อที่จะวางแนวทางรับมือกับเรื่องนี้ยังไงทั้งเนี่ยปัญหา สองสาม ด้านที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คือในเรื่องของภาษีของเอ่อของคุณทรัมป์เนี่ยเราก็มีคุยกับผู้ประกอบการรายใหญ่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะลำบาก
ค่ะ
ในการวางแผนเพราะว่ามันยังไม่มีความแน่นอน
แล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ใช่แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอด
ตลอด ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ ทุกคนก็บอกว่าต้อง wait and see
อืม
นะครับแต่แต่ก็มีผู้ประกอบการบางรายซึ่งเป็นรายใหญ่เนี่ยเขามีกำลังผลิต อย่าลืมอย่าลืมว่าเรามีตลาด อันดับรองไปคือ อี ยู
ค่ะ
นะครับซึ่ง อี ยู เราก็พยายามผลักดันภาครัฐมาตลอดว่าควรจะเจรจาเรื่อง เอฟ ที เอ
ค่ะ
คือ Free Trade Agreement กับเขา ซึ่งเราก็รอกันมาหลายปีก็ยัง ไม่เป็นผลนะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับที่จะให้ผู้ประกอบการเราสามารถส่งออกไปได้มากขึ้น
อืม
นะครับซึ่งเวียดนามเขามี
ค่ะ
เราไม่มี
ค่ะเรียกว่าเสียเปรียบแล้วนะคะค่ะ
นะครับ ใช่อันนี้คือสิ่งที่เราเสียเปรียบผมว่า ตรงนี้ถ้าเรามี เอฟ ที เอ เลยเกิดขึ้นสำหรับ อี ยู มันก็จะช่วย balance ทำให้การส่งออกไป สหภาพยุโรปได้มากขึ้น
อืม
เช่นเดียวกันอย่างตลาด เอฟ ที เอ ที่เรามีด้วยญี่ปุ่น
ค่ะ
ญี่ปุ่นในอดีตก็ส่งออกไม่มาก แต่เราก็ได้ร่วมกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับทำโครงการที่จะไปแสดงออกงานทำ business matching ตลอดทุกปีนะครับเราก็ผลักดันสมาชิกเราเข้าไปเจาะตลาดญี่ปุ่นซึ่งปัจจุบันก็ทำให้ขึ้นมาเป็นอันดับสอง
อื
ครับ
ค่ะ อย่างเมื่อกี้พูดถึงเฉพาะผู้ประกอบการรายใหญ่ แต่ผู้ประกอบการรายย่อย เอส เอ็ม อี ในภาคของเครื่องนุ่งห่มเนี่ย
ครับ
มีเยอะไหมคะ แล้วแล้วเขา วางแผนรับมือกับตรงนี้ยังไงคะ
รายกลางรายย่อยนี่คือรายใหญ่นี่เรามีประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของสมาชิกเราที่เหลือก็เป็นรายกลางกับรายย่อยซึ่งก็จำนวนเยอะกว่า
เยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วแล้วเขาเตรียมพร้อมรับมือยังไง แล้วจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องนี้คะ
ก็ตามที่ผมได้ยินได้ข่าวก็คือบางรายเนี่ยในอดีตทำให้ อี ยู อยู่ลูกค้ายุโรปอยู่ ลูกค้ายุโรปก็ ขอยกเลิก เพื่อไปผลิตในประเทศจีนซึ่งอะไรจีนโดนขึ้นภาษีเยอะ
อืม อืม ค่ะ
จีนก็จะมาทำ ตลาด อี ยู เพิ่มก็ให้ราคาพิเศษ
ค่ะ อ
นะคืรับ
ม
อันนี้ก็คือทำให้เขาโยกไป
ค่ะ
แต่ก็มีคนที่สั่งจีนที่จะส่งไปอเมริกา
ค่ะ
เขาโดนภาษีขึ้น
ค่ะ
เขาก็กลับมาหาไทยก็มี
อ๋อ ก็เป็นโอกาส ของเราเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเขาต้องการลด
อืม
จากประเทศที่ส่งออกไปและเสียภาษีน้อยกว่า
ค่ะ
ครับซึ่งปัจจุบันเรา
ค่ะ
ตามที่คาดการณ์ก็คือเราเสียน้อยกว่าจีนอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ คือถ้ามองว่า ภายใต้วิกฤตนี้เนี่ย มันจะมีโอกาสอะไรเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการของเราบ้างไหมคะ แล้วก็ ควรจะต้องมีการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อที่จะรับมือกับตรงนี้ยังไงบ้าง
ผมผมก็ยังเชื่อว่าทุกวิกฤตมันก็มีโอกาสนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญในอุตสาหกรรมเราเนี่ยที่ผ่านมาตลอด ผมก็ รับหน้าที่นี้มาปีนี้ก็เข้าปีที่สี่นะครับก็เจอ เจอเขาบอกว่าอุตสาหกรรมเครื่องห่มเนี่ยเป็น sunset มาตลอด
อื
นะครับคือได้ยินมาตลอดโดยเฉพาะภาคการเงินธนาคารเนี่ยจะบอกว่าอุตสาหกรรมเราเป็น
ม
sunset ซึ่งจริงๆผมตั้งแต่ที่เขาบอกผมน่าน่าสิบกว่ายี่สิบปีแล้วฮะ
แล้วแล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ
เราก็ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าแล้วเราก็ยังส่งออกไป ต่างประเทศได้ปีหนึ่งสองพันกว่าล้านเหรียญสหรัฐ
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งมันผมว่ามันไม่ใช่ sunset
ค่ะ
คือเราเป็น labor intensive นะฮะแล้วเราเป็น real sector ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าภาครัฐน่าจะมีส่วนร่วมที่จะเข้ามา เปลี่ยน mindset ตรงนี้
อืม
ว่าเอออุตสาหกรรมเราเป็นอุตสาหกรรมที่ ควรจะสนับสนุนแต่
ค่ะ
มันไม่ใช่ทำแมส ไปแข่งราคาเขามันมันไม่ได้แล้วเพราะเราไม่ได้ถูก
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็ต้องยกระดับ
ค่ะ อืม
เพิ่มมูลค่าขึ้นมา
ค่ะ
มี value added หรือทำแบรนด์ที่มัน
ค่ะ
luxury มากขึ้น
พรีเมียมไปเลย
พรีเมียมมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หรือ niche อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมว่าภาครัฐน่าจะส่งเสริม
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมได้คุยก่อนหน้านี้ก็คือว่า แบรนด์ไทยนะฮะ เราก็อยากให้แบรนด์ไทยเข้ามา ผลิตในประเทศมากกว่าไปผลิตในต่างประเทศที่มีค่าแรงถูกกว่า
อืมค่ะ
เพราะช่วงที่ผ่านมาค่าแรงขึ้นตลอด ทำให้ ราคาผลิตในประเทศก็ค่อนข้างจะสูง
ค่ะ
เพื่อความอยู่รอดผม แบรนด์ไทยหลายๆแบรนด์ก็ไปจ้างผลิตในทั้งจีนทั้งเวียดนาม
ค่ะ
นะครับซึ่งมีค่าแรงถูกกว่าแต่ ปัญหาก็มีเท่าที่ผมได้ยินก็ มาก็เจองานซ่อมบ้างอะไรบ้างซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหา แต่ถ้าจูงใจรัฐมีโครงการที่จะให้ incentive
ค่ะ
ผู้ประกอบการว่าเอ๊ะคุณเป็นแบรนด์ไทยถ้าคุณผลิตในประเทศคุณจะได้ส่วนลดภาษีอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่า
อ่า
อันนี้จะจูงใจให้เขามาผลิตในประเทศมากขึ้น
ค่ะ
คือกลับมาผลิตในประเทศไทย
อืมมาใช้ผู้ประกอบการไทย
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ เมื่อกี้ที่คุณยศธนบอกว่า อุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มถูกมองว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นแบบ sunset คือมันแบบใกล้จะใกล้จะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
มันส่งผลอะไรกับกับผู้ประกอบการบ้างขยายความให้ฟังหน่อย
มันส่งผลมากที่สุดคือเรื่องการเงิน
อืมค่ะ
คือธนาคารไม่ยอมปล่อยกู้ให้
อ๋อเพราะมองว่าเดี๋ยวก็ไปละไม่อยู่ละ
ใช่ ใช่ถูกต้องนั่นคือสำคัญมากนะ
อื ม ค่ะ
แล้วอย่างอย่างอย่างวิกฤตทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นผมคิดว่าผู้ประกอบการคือผู้ผู้ซื้อ จะต้องเลื่อนการส่งมอบ ทำให้ผู้ผลิต หรือสมาชิกเราผู้ประกอบการเครื่องห่มเนี่ย จะต้อง suffer ในการ carry stock
อืมทุนก็จม
ทั้งที่เขาจ่ายค่าแรงจ่ายค่าวัตถุดิบไปแล้วเขาต้องมาโฮสินค้าให้ตรงนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมก็ voice ไปผ่านทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะว่าช่วยให้ มี soft loan เหมือนช่วงโควิดนะครับซึ่งผมคิดว่าช่วงนี้มันหนักกว่าโควิดอีก
ค่ะ อืมหนักกว่าเหรอคะถ้าประเมินแล้วอืมค่ะ
ครับ หนักกว่าครับ ในประเทศนี้ตลาดซบเซามาก
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ อ่ะนั่นคือส่วนของการส่งออกปัญหาที่จะเกิดขึ้นแล้วก็การคาดการณ์และการรับมือมาถึงเรื่องของปัญหาที่สินค้าที่เข้ามาทุ่มตลาดในบ้านเราสักนิดหนึ่งกันละกัน
ได้ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันใช่ไหมคะถ้าดูตัวเลขเมื่อกี้เนี่ย ตัวเลขของเครื่องสิ่งทอที่เข้ามาในบ้านเราก็มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ตรงนี้มันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
ส่งผลมากเลยคือคือตัวเลขที่ผมให้ไปเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่ นำเข้าผ่านพิธีการถูกต้อง
ค่ะ
นะครับอันนี้เรียนว่าถูกต้องยังสูงขนาดนี้ซึ่งประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออก แต่มันมี ยอดที่เราคือไม่มีตัวเลข
อืม
อีกมากมาย
ค่ะ
แล้วก็มาตรฐานผมไม่แน่ใจว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพระดับไหน ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลมากๆ เพราะว่าไม่มีใครควบคุม
ค่ะ
นำเข้ามาโดยที่จะเรียกว่าเสรีเลยก็ได้
โอ้โห
นะแล้วก็ขายตัวหนึ่งแบบบางทีค่าแรงเรายังไม่ได้เลย
ค่ะ
ถูกมาก สามสิบ บาท ห้าสิบบาทก็ยังมี
ใช่ เห็นขายในออนไลน์เนี่ยสามสิบบาท
ครับเนี่ย
ยี่สิบบาทก็มีนะคะโอ้
อันนี้มันคือคือเป็นสิ่งที่ฆ่าผู้ประกอบการไทยเลย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมผมอยากเรียกร้องให้ภาครัฐ ไม่ว่ากระทรวงพาณิชย์หรือทางกรมศุลกากรนะฮะช่วยดูแลเข้มงวด ซึ่งเราบอกว่าจริงๆ อย่างถ้าประเทศที่เรานำเข้ามากที่สุดตอนนี้คือจีน
อืม
ยอดนำเข้าประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดนำเข้าทั้งหมดนะอันนี้คือคือผ่านพิธีการนะฮะ
ค่ะ อย่างถูกต้อง
อย่างถูกต้อง
อันนี้เฉพาะอย่างถูกต้องอย่างเดียวห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เยอะมากนะคะ
อันดับสองคือเวียดนามนะฮะ
โอ้โห
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเราจะคือเรามี เอฟ ที เอ กับทั้งสองประเทศเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยากที่จะไปไปบอกว่าห้ามนำเข้า
อืม
แต่เรายังไม่มีข้อมูลนะฮะว่านำเข้าเนี่ยคือเป็นแบรนด์จีนหรือแบรนด์เวียดนาม หรือเป็นแบรนด์ไทยที่ไปผลิตในจีนหรือเวียดนาม หรือเป็นแบรนด์ต่างประเทศที่เขาไปผลิตในประเทศดังกล่าว แล้วก็มาขายในประเทศไทย เพราะแบรนด์
อ๋อ
international ส่วนใหญ่ก็ไปซอสในประเทศที่ราคาถูก
ค่ะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นจีนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราเรายังไม่มีข้อมูลตรงนี้
ค่ะ ถ้าถ้าเรารู้ข้อมูลตรงนี้ในเชิงลึกเนี่ย มันจะส่งผลกับการวางแผนของผู้ประกอบการยังไงล่ะคะ
คือถ้าเราทราบข้อมูลเนี่ยอย่างแบรนด์ international เนี่ยเขามันก็คนคนละระดับกับแบรนด์ในประเทศอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือเราอยากจะถ้าเป็นเราทราบว่าเป็นแบรนด์ในประเทศไทยเนี่ยก็อยากอย่างที่ผมบอกควรจะมี incentive
อื
จากภาครัฐ
มค่ะ
แล้วจูงใจให้เขามาผลิตในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งจะช่วยผู้ประกอบการไทยโรงงานการเมนต์ทั้งหลายนะครับอันนั้นจะเป็นสิ่งที่ที่น่าจะช่วยผู้ประกอบการได้ดีนะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้หนิงเข้าใจว่าตอนนี้แต่ละประเทศซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยก็คงกำลังทำการบ้านอย่างหนักในการส่งการบ้านให้กับทีมงานของทรัมป์ในการไปพิจารณานะคะเพื่อที่จะดูเรื่องของภาษีว่าจะลดให้กับเราได้เท่าไหร่อย่างไรบ้าง
ครับ
ในมุมของอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยมีข้อเสนอไปยังภาครัฐยังไงบ้างที่จะช่วยผู้ประกอบการในข้อเสนอต่างๆที่จะยื่นเข้าไปเนี่ยค่ะ
คือเราก็ voice ไปนะว่าสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องการให้ภาครัฐเจรจาต่อรองในอัตราภาษีที่ ต่ำกว่าประเทศคู่แข่งทั้งหลาย ไม่ว่าจะเวียดนามกัมพูชา
ค่ะ
หรืออินโดหรือมาเลเซียอะไรก็ตาม
ค่ะ
อย่างน้อยขอให้เราต่ำกว่าเขา เพื่อโอกาสที่จะให้เป็น choice สำหรับผู้ซื้อที่จะมาสนใจสั่งผลิตในประเทศไทย
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากฝากเรื่องค่าแรงด้วย
ค่ะ
นะครับ ผมว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยโดยส่วนตัวผมผมคิดว่ามันเป็นอัตราค่าแรงที่มันไม่ได้สร้างความกระตือรือร้นให้กับคนงาน
อืม
นะครับ โดยเฉพาะอัตราค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะ apply กับผู้คือแรงงานใหม่นะครับและในอุตสาหกรรมเราตอนนี้เราใช้แรงงานไทยประมาณ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ และต่างด้าวนี่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันจะไปตกอยู่ในส่วนตรงนั้น
อืม
ซึ่งอยากอยากให้ภาครัฐช่วยดูตรงนี้ด้วยนะฮะถ้าสูงเกินไปเราก็ไม่สามารถแข่งขันได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนงานเราที่ฝีมือดีเราก็จ่ายเกินค่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้ว
อืมจ่ายตามทักษะนะคะ
นะครับ ใช่ คืออยากให้มันดูการปรับค่าแรงคนจะขึ้นกับ
ค่ะ
productivity กับทักษะ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ เอ๊ะ อย่าง อย่างในอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มเนี่ยเขามีการเอาเทคโนโลยีอะไรมาใช้เพื่อลดต้นทุนบ้างไหมคะ
มีครับเราก็มีตลอดครับก็เรื่อง
ค่ะ
automation ก็มีเรื่อง innovation ก็ใช้อย่างสมาชิกเราบางรายก็อย่างมีเครื่องจักรสองตัว
ค่ะ
ก็เป็น innovate เอามาจักรมารวมกัน ก็ลดคนลดต้นทุนการผลิตลง
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็เราก็มีการของสมาคมเองก็มีโครงการ Lean โครงการไคเซนพวกนี้เพื่อที่จะให้สมาชิกเข้าร่วมอบรมนะครับ จะได้ลดต้นทุนลดของเสียอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ทำตลอดที่ผ่านมาเราก็ทำพวก template ซึ่งจะช่วยให้เขาทำเย็บได้เร็วขึ้น
อืม
นะครับ เรื่องของ small lot
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าต่อไปเนี่ยพวก small lot น่าจะมีมากขึ้น เพราะว่าในประเทศเนี่ยเราจะมีพวกแบรนด์ใหม่ๆ designer brand
อืม
พวกนี้ยังต้องการในในอัตราการผลิตที่น้อย
ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
ไม่ได้เยอะมากนะฮะ
ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็จะช่วยเขา
ค่ะ ค่ะนี่ยังถามเป็นความรู้นิดนึงว่าถ้าเราเอาเทคโนโลยีมาใช้มากยิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ต้นทุนเราต่ำลง แล้วเราจะสู้กับคู่แข่งโดยเฉพาะเพื่อนบ้านเราได้ไหมคะ
ที่ผ่านมาสมาชิกเราก็ทำกันมาตลอดก็
ค่ะ
ก็อยู่ได้จนทุกวันนี้ เพราะเราสามารถลดต้นทุนลดเรื่องของเวลาลดเรื่องของเสียนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลดการใช้คน
อืม
ครับ
ค่ะ อย่างผู้ประกอบการรายเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กที่เป็นสัดส่วนที่จำนวนมากของของบ้านเราเนี่ย มีข้อเสนออะไรเป็นพิเศษสำหรับกลุ่มนี้ไหมคะ ที่อยากให้ภาครัฐได้เข้ามาดูแลค่ะ
ผมคิดว่า โดยส่วนตัวผมอยากเห็นว่า รัฐสนับสนุนให้เขาใช้เทคโนโลยีมากขึ้น เพราะว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นอะไรที่ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงสำหรับพวก เอส เอ็ม อี นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาเข้าถึงยาก นะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องเอ่อทำ pattern อะไรต่างๆ ก็มีราคาสูงทั้งนั้น
อืม
ซึ่งตรงนี้ถ้าภาครัฐสนับสนุนเรื่องซอฟต์แวร์ หรือมี incentive อะไรที่จะช่วยผมผมเชื่อว่าจะทำให้ผู้ประกอบการมีประสิทธิภาพในการผลิตดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
รวมถึงเรื่องการเข้าถึงแหล่งทุนเมื่อกี้ที่คุยกันด้วยใช่ไหมคะสำคัญ
สำคัญมากเลยครับสำคัญมาก
อืม
ใช่
ค่ะแล้วแล้วอย่างเรื่องการหาตลาดใหม่ถ้าถ้าในกรณีที่แบบว่าเราเอ่อส่งออกไปอเมริกาแล้วเราโอ้โหอาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้เพราะว่าเราเจรจา ไม่ ไม่สำเร็จ
ไม่ ไม่สำเร็จ
ไม่ไม่สำเร็จเราจะหาตลาดใหม่พอเป็นไปได้ไหมคะ
ก็อันนี้ก็ผมคิดว่า มันก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็เรียกร้องให้ภาครัฐ โดยเฉพาะเราก็ work กับทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศอยู่ตลอด ในการที่จะเจาะตลาดใหม่ แต่เราก็บอกว่าเราสนใจที่จะ เอ่อเจาะตลาดพวกที่เรามีการเจรจา เอฟ ที เอ อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือว่าจีนเกาหลีอะไรต่างๆก็ตามนะฮะคือถ้าเราสามารถทำตลาดพวกนี้ได้เพิ่มขึ้น อย่างที่เราทำกับญี่ปุ่น
ค่ะ
ผมว่ายอดการส่งออกไปประเทศเหล่านั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งจะช่วย balance ให้ให้กับผู้ประกอบการได้ครับ
อืมสุดท้ายค่ะคุณยศธนอยากจะฝากอะไรถึงภาครัฐในการที่จะช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการรวมถึงฝากไปยังพี่น้องประชาชนด้วยนะคะในการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยในอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มเนี่ยค่ะ
ก็สิ่งแรกผมก็อย่างที่ผมบอกนะฮะก็อยากให้ภาครัฐเข้ามาสนับสนุนเต็มที่กับอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มซึ่งเราเคยส่งออก อันดับหนึ่งของประเทศนะครับ โดยที่อย่างน้อยอย่าให้ เกิด mentality mindset ที่บอกว่า เราเป็น sunset นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เราก็ จริงๆเรา จ้างแรงงานก็เยอะนะครับ แล้วก็ส่งออกก็ไม่น้อย อยากให้ความสำคัญแล้วก็ มี incentive ไม่ว่าเรื่องวิจัยเรื่องต่างๆ ขอให้มีเพิ่มขึ้น แล้วก็ ผมอยากให้รัฐเนี่ย มามีส่วนในการ initiate โครงการที่จะทำให้ supply chain ในอุตสาหกรรมเราตั้งแต่ต้นน้ำ ก็คือตั้งแต่เส้นใย ทอผ้าสิ่งทอเนี่ย ฟอกย้อมต่างๆ ให้มัน ให้มัน support ซึ่งกันและกัน ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยทำให้อุตสาหกรรมเนี่ย ไปได้ด้วยตัวมันเอง
ค่ะ
นะครับ ไม่ใช่โอเค ผู้ผลิตหมายถึงเทรนด์มาว่า ผู้ซื้อต้องการ small lot
อืม
โรงงาน garment เราทำ small lot แต่โรงงานทอผ้าบอกเฮ้ย small lot ทำไม่ได้ต้องจำนวนเท่านี้
อืมต้องทำเยอะๆเท่านั้นอ่า
พิมพ์ผ้าต้องเท่านี้
ค่ะ
มันก็
ไปด้วยกันไม่ได้อืม
ไปด้วยกันไม่ได้ ครับตรงนี้อยากให้รัฐเข้ามาช่วยดู แล้วก็
ค่ะ
initiate ให้ supply chain นี่มันไปได้ smooth ผมเชื่อว่าตรงนี้จะช่วยอุตสาหกรรมเราได้เยอะ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วสำหรับประชาชนล่ะคะมีส่วนในการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยยังไงบ้าง
ผมว่า รัฐอาจจะมีส่วนเข้ามาตรงนี้นะคือเอ่อ
ค่ะ
ควรจะมีแคมเปญ ให้ใช้ Made in Thailand
อ่าค่ะ
นะของที่ผลิตในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับของไทยผมว่าตรงนี้ประชาชนก็จะช่วย ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเครื่องห่มไทยได้
อืม
ครับ
ค่ะช่วยกันอุดหนุนสินค้าไทยนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยด้วยวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะคุณยศธนกิจกุศลนะคะนายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยขอบพระคุณนะคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะนี่กับคุณยศธนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ